สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya นะคะ วันนี้นะคะโบจะพาไปเปิดกล่อง D1SRR งานใหม่ล่าสุดของ Lenso นะคะ ไม่รีรอรอช้า ไปกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ และโบมาอยู่ตรงที่กล่อง D1SRR รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่
เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องกันนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยน็อตของ Lenso exclusive มากค่ะพี่สีสวยมากเดี๋ยวรอชมกันอ่ะ
เดี๋ยวหากรรไกรแป๊บ นี่เลย เจอกรรไกรแล้ว มา เปิดดีกว่าไม่รีรอรอช้าค่ะพี่ โอ้โห อ๋อยังเหรอ โอเค โอ้โหสวยมากพี่ สวยจริง หุยทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ย
แผ่นแรนนี่เลยค่ะ อยู่กับ D1SRR รุ่นใหม่ล่าสุด อันนี้นะคะ สเปคอยู่ที่ 9.5 ทั้ง 4 วง ออฟเซ็ตอยู่ที่บวก 5 นะคะ ใครชอบแบบสายล้นๆนะคะ ต้องมาจัดเลย เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ต่างจากรุ่นเดิม เพราะว่าของเดิมนะคะจะตื้นๆอ่ะ รุ่นใหม่จะแบบออฟมันจะลึกๆเข้าไปอ่ะ 6 ก้านเท่าเดิมอ่ะ และตรงนี้จะเขียนว่า D1SRR และตรงนี้ข้างล่างเขียนว่า Racing Super Light Edition Max 650 กิโลอ่ะ และตรงนี้เขียน Project D เหมือนเดิมนะคะ และใส่รถรุ่นอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max Toyota Revo Vigo ตัวสูง Triton ตัวสูงนะคะ Chevrolet Colorado Ford Ranger นะคะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้ทำมาสีเดียว ยังมีสีดำเงาขอบทองด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวล้อเบาไม่เชื่อเดี๋ยวโบจะลองยกให้ดู เบาจริงๆค่ะพี่ หยอกๆนะอ่ะเป็นตัวล้อเบาค่ะพี่อ่ะและใครซื้อแม็กชุดนี้แถมฟรีฝาดุม Lenso นะคะ สี rainbow อ่ะชุดนี้เป็นสี rainbow และยังมีน็อตนะคะนี่เลยพิเศษตรงน็อตนั่นแหละ เป็นสี rainbow ทั้ง 24 ตัว เดี๋ยวจะแกะให้ดูชัดๆ ใกล้ๆกันดีกว่า ตรงนี้นะคะ เขียนว่า Lenso อ่ะ CNC Lenso ทุกตัวเลยอ่ะทั้ง 24 ตัว และในกล่องนะคะยังมีบล็อกแถมมาให้ด้วย โอ้โห พิเศษจริงๆค่ะพี่ และมาจัดได้ เพราะว่าร้านเราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ระหว่างซอย 41-43 ก่อนถึงซีคอนสแควร์นะคะ มาง่ายเพราะว่าร้านอยู่ตรงข้ามกับปั๊มเชลเลยค่ะพี่ สโลแกนร้านเราเจอที่ไหนถูกกว่า แคปหน้าจอมาให้เราดู ร้านเราพร้อมสู้ทุกราคา เราจะขายในราคาที่ถูกที่สุดค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะมีแม็กใหม่ๆลายใหม่ๆ มานำเสนอนะคะสำหรับวันนี้โบขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เต้น